สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองกระบี่ ที่คุณไม่ควรพลาด ตั้งแต่ข้าวมันไก่นุ่มๆ ไปจนถึงทะเลสดๆ ที่นั่งทานชิลริมแม่น้ำทุกจาน ล้วนทำให้ใจเต้นตึกตัก ถ้าคุณอยากลองประสบการณ์การกินที่ไม่เหมือนใคร มาติดตามกันให้ดี เราจะพาไปลิ้มรสอาหารอร่อยสุดๆ จนคุณต้องกลับมาอีกแน่นอน อย่าลืมดูจนจบ เพราะอันดับ 1 นั้นอร่อยจนต้องลอง
ร้านอันดับ 10 โกซ่วงที่อยู่ในย่านกระบี่ จะทำให้คุณต้องหลงรักตั้งแต่คำแรกที่ได้ลิ้มลอง ข้าวมันไก่ ที่นุ่มหอม ข้าวเม็ดเรียวสวย ไม่มันไม่แห้งจนเกินไป ถ้าหิวมาก ต้องลองเสริมบะหมี่เป็ด เส้นเหนียวนุ่มที่ทำเองอร่อยไม่ซ้ำใคร เมนูเกาเหลาเลือดหมูใบตำลึง ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่รับประกันความอร่อยโล่งคอ ไม่ต้องห่วงเรื่องบรรยากาศ เพราะร้านกว้างขวางสบาย มีห้องน้ำให้บริการ และที่จอดรถสะดวกสบาย สำหรับคนที่อยากลองมากกว่าติ่มซำ ข้าวหมูแดง หมูกรอบก็เด็ดไม่แพ้กัน รสชาติหวานนำเค็มนิดๆ น้ำจิ้มซีอิ๊วก็เข้ากันได้ดีมาที่โกซ่วงรับรองอิ่มอร่อย สบายท้องแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ในย่านกระบี่ที่ต้องไปสัมผัสคือ ร้านอาหารเรือนทิพย์สาขา 1 ที่มีเมนูอร่อยให้เลือกมากมาย ทุกจานอัดแน่นไปด้วยรสชาติ และความสุขที่ได้ทานร่วมกันกับคนที่คุณรัก บรรยากาศ ร้านน่านั่งสะอาดตา มีโซนห้องแอร์เย็นสบาย และ outdoor กับดนตรีสด ให้เลือกฟังพนักงานบริการดี ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมดูแลคุณตลอดเวลา เมนูแนะนำต้องยำลองกอง และแกงส้มปลากระพง ที่รับรองว่าอร่อยจนอยากกลับไปซ้ำ ขอบอกว่าขาหมูเยอรมัน และปลาทอดยำมะม่วงก็ไม่ควรพลาด ร้านนี้มีที่จอดรถสะดวกสบายให้คุณไปสนุกได้อย่างไร้กังวล
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ในย่านนี้คือ ร้านอาหารบ้านแม่หญิงที่คุณต้องลอง อาหารที่นี่อร่อย รสชาติถูกปาก วัตถุดิบสดใหม่ คัดสรรมาอย่างดี บรรยากาศดีมาก นั่งอยู่ในกระชังปลา เสมือนอยู่ในโลกใบใหม่ เดินทางมาที่นี่สนุกสุดๆ เพราะต้องนั่งเรือ พอถึงร้านก็จะได้พบกับเจ้าของใจดีที่คอยบริการอย่างเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องรสชาติเผ็ด เพราะมีผลไม้มาเสิร์ฟ เพื่อช่วยแก้เผ็ดกันอย่างน่ารัก เมนูแนะนำคือ ปลามุกที่ตักสดๆ จากกระชัง ทำเป็นเมนูนึ่งซีอิ๊ว และปลาทอดกระเทียม อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จัดจ้านโดนใจ ใครที่ชอบอาหารทะเลสด และบรรยากาศสบายๆ ต้องมา
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 ที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้ คือ ร้านอาหารโกตุงที่ขึ้นชื่อเรื่อง รสชาติอร่อยจัดจ้าน หมูฮ้อง นุ่มเด้ง แยกชั้นได้ดี รสชาติเข้มข้นถึงใจ ห่อหมกทอด ก็อร่อยจัดจ้านไม่แพ้กัน ปูนิ่ม ผัดผงกะหรี่ทอดกรอบ ก็เป็นอีกหนึ่งจานที่ทำให้คุณต้องยิ้ม น้ำพริกกุ้งสดรสจัดกำลังดี ขอผักเพิ่มก็ไม่มีห่วงของดีแบบนี้หาได้ที่นี่เลย ไม่เพียงแค่อาหารอร่อยพนักงานบริการดีมาก ทำให้การมาเยือนเป็นประสบการณ์ที่พิเศษ อาหารออกไว เหมือนเวทมนต์ และอย่าลืมลองไอติมโฮมเมดสมะม่วงเบาน้ำปลาหวาน ที่เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ ร้านที่จะทำให้คุณติดใจ มาเถอะค่ะ ยกขบวนเพื่อนฝูงไปที่โกตุงรับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจในรสชาติและบริการที่เป็นกันเอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ที่เราอยากแนะนำคือร้านอาหารใบเตย บรรยากาศ ดีดี มีมุมให้เลือกนั่งเพียบ ไม่ว่าจะเป็นชั้นบนห้องแอร์ หรือริมแม่น้ำกระบี่ ระหว่างนั่งทานก็ได้ ชมวิวทะเลและป่าชายเลนไปด้วย อาหารที่นี่มีชื่อเสียงด้านอาหารทะเล โดยเฉพาะข้าวผัดทะเลหอยแครงลวก และปลาหมึกไข่ ทอดกระเทียมรับรองว่าอร่อยจนต้องยกนิ้วให้ นอกจากนี้ยังมีลาบวุ้นเส้นที่รสชาติจัดจ้าน ให้คุณได้สัมผัสรสชาติแบบจัดเต็ม ที่สำคัญคือ บรรยากาศริมแม่น้ำลมเย็นสบายทำให้คุณต้องอยากกลับมาอีกครั้งแน่นอน ถ้าคุณมีโอกาส อย่าลืมแวะมาลิ้มลองกันนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านนี้ ต้องยกให้ก๋วยเตี๋ยว เรืออ่าวนางที่มาพร้อมกับเมนูเด็ดมากมาย ที่คุณต้องลอง ผัดไทยรสชาติดี แบบครบรสเปรี้ยวหวานเผ็ด ไม่ต้องปรุงเพิ่ม อร่อยมากยำทะเลแซ่บถึงใจทานแล้วติดใจ นอกจากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นนุ่มที่ไม่ควรพลาด เจ้าของร้านบริการเป็นกันเองทำให้คุณรู้สึกเหมือนทานอาหารที่บ้าน น้ำมะม่วงปั่นสดชื่นสุดๆ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว อย่าลืมสั่งข้าวผัด แกงเขียวหวานไก่ ที่มีรสชาติไทยแท้ หอยทอด กรอบอร่อยทุกคำ คือความสุขมาที่ร้านนี้ รับรองไม่ผิดหวังต้องมาให้ได้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ที่เราอยากแนะนำคือร้านอาหารอัญชลีอยู่ในย่านนี้ค่ะ ที่นี่มีอาหารใต้รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน อาหารทะเลสดใหม่ พร้อมบริการที่เอาใจใส่จากพนักงานที่น่ารัก บรรยากาศมีให้เลือกทั้งห้องแอร์เย็นสบาย และโซนภายนอกร่มรื่น เมนูที่ต้องลองคือ ยำส้มโอที่รสชาติไม่เหมือนใคร และปลาทรายทอดกรอบที่อร่อยมาก ถ้าอยากสัมผัสความอร่อยแบบจัดเต็ม ควรไปกันหลายๆ คนเพื่อสั่งเมนูได้หลากหลาย จะได้สัมผัสรสชาติอาหารใต้แท้แท้ที่ไม่ควรพลาด การจัดจานและความพิถีพิถันในทุกจานทำให้คุณรู้สึกถึงความใส่ใจ มีที่จอดรถสะดวกสบาย พร้อมห้องจัดเลี้ยงที่สามารถรองรับกลุ่มใหญ่ได้อย่างดี พูดได้เลยว่า ถ้ามาที่นี่แล้วจะต้องกลับมาซ้ำแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาดคือร้านอาหารน้องโจ๊กค่ะ ร้านนี้ตกแต่งน่ารักสะอาดตา และพนักงานบริการดีมาก อาหารใต้และซีฟู้ดที่นี่รสชาติดีทุกจาน เครื่องแกงทำเองหอมจนต้องกลับไปอีกแน่นอน มีเมนูเด็ดอย่างน้ำพริกกุ้งเสียบ และแกงส้มปลากระพงที่รสแซ่บเข้มข้น จัดจาน สวยงาม แถมมีผักแหนมมาให้ด้วยค่ะ อยากลองขนมหวานที่ไม่เหมือนใคร อย่างลูกชกที่มีเฉพาะที่กระบี่ ต้องมาชิมดูนะ ร้านนี้มีแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกลัวร้อน และมีห้องประชุมสำหรับกลุ่มที่อยากจัดงานเล็กๆ บรรยากาศดีสุดๆ ขอแนะนำให้ทุกคนมาเยือนร้านอาหารน้องโจ๊ก รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ในย่านนี้ เรือนไม้สายไทย เป็นที่รู้จักในเรื่องอาหารใต้รสมือถึงใจ บรรยากาศธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งทานอยู่ที่บ้าน เมนูที่ไม่ควรพลาดคือ แกงพริกกระดูกไก่ และต้มยำที่น้ำข้นสุดๆ ถ้ามาแล้วต้องลองหมูฮ้องที่นุ่มละมุน หรือแกงไตปลา เผ็ดร้อนกลิ่นหอมชวนหลง อย่างปลาทูทอดน้ำปลา ก็กรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟพร้อมน้ำพริกกุ้งเสียบที่แซ่บถึงใจ อย่าลืมปิดท้ายด้วยขนมหวานอย่างข้าวเหนียวทุเรียน ที่จะทำให้คุณจดจำรสชาติได้ไม่รู้ลืม มาที่นี่รับรองได้อร่อยจนต้องกลับมาอีก
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 1 ในย่านนี้ต้องยกให้ร้านอาหารกระชังขนาบน้ำวิวซีฟู้ดแน่นอน อาหารที่นี่รสชาติยอดเยี่ยม ปลาสดจากกระชัง ตักขึ้นมาจากน้ำกันสดๆ บรรยากาศดี มีวิวติดป่า ชายเลน ชิลสุดๆ ร่มรื่นเย็นสบาย บริการของพนักงานก็ดีมาก ช่วยให้คุณสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารอย่างเต็มที่ ที่นี่สามารถนั่งเรือมาชมธรรมชาติไปพร้อมๆ กับการชิมอาหารรสเลิศ ถือเป็นการเที่ยวที่คุ้มค่า ที่จอดเรือก็มีให้ถ่ายรูปวิวไฮไลท์ สร้างความประทับใจให้ทุกคนได้ไม่รู้ลืม ถ้ามีโอกาสไปเที่ยว อย่าพลาดที่จะมากินที่นี่นะ
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลก์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร